นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีชื่อเล่นว่าหนูได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ถึงนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในหัวข้อจากหนูถึงพี่นิดนายอนุทินบอกว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปราศัยของพรรคการเมืองใดเพราะผมถือเป็นมารยาททางการเมืองและให้เป็นแนวทางผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยปราศัยนำเสนอนโยบายพรรคภูมิใจไทยไม่ปราศัยใส่ร้ายใครไม่ด่าไม่โจมตีใครแต่วันนี้ต้องขอกล่าวถึงการปราศัยของพี่นิดที่ผมรู้จักมานานหลายปีในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่สองของพรรคเพื่อไทยที่ได้ปราศัยที่จังหวัดนครพนม หนึ่ง พี่นิดเปลี่ยนไปมากตั้งแต่เข้ามาสู่การเมืองผมไม่อยากเชื่อว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันพี่นิดจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆจะเป็นไปได้ขนาดไหน สอง ในฐานะน้องแต่เป็นนักการเมืองรุ่นพี่ขอแนะนำให้ทุกคนทำงานการเมืองแบบสร้างสรรค์ไม่ด่าคนไปทั่วไม่พูดเท็จใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นต้องศึกษาให้ดีก่อนจะพูด สาม พรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนกัญชาเสรีเราจึงออกกฎหมายมาควบคุมการใช้กัญชาในทางที่ผิดส่งเสริมการใช้กัญชาทางการแพทย์สุขภาพและเศรษฐกิจพี่นิดทราบไหมครับว่าพรรคเพื่อไทยลงมติถอนกัญชาออกจากประมวลกฎหมายยาเสพติดและลงมติรับหลักการร่างกฎหมายกัญชากัญชงนี่คือความจริงที่พี่นิดควรรู้ก่อนจะขึ้นเวทีปราศัยและต้องรู้ด้วยว่าการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองอื่นๆไม่สนับสนุนการออกกฎหมายกัญชากัญชงจึงทำให้เด็กมีโอกาสเข้าถึงกัญชาได้เพราะไม่มีกฎหมายควบคุม สี่ พรรคภูมิใจไทยเสนอชื่ออนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีติดป้ายไปทั่วประเทศไม่เคยพูดว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีการที่พี่นิดปราศัยบนเวทีว่าเลือกภูมิใจไทยได้ประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการให้ข้อมูลเท็จกับประชาชนผิดกฎหมายเลือกตั้ง ห้า ผมยืนยันว่าเลือกภูมิใจไทยเบอร์เจ็ดเป็นอันดับหนึ่งอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะพรรคภูมิใจไทยเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดียวแต่เลือกเพื่อไทยไม่รู้ว่าเศรษฐาทวีสินจะได้เป็นหรือไม่เพราะคะแนนนิยมยังน้อยกว่าแพทองธารชินวัตรอีกมาก หก พี่นิดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่กี่วันทำให้พรรคเพื่อไทยมีทางเดินแคบลงทุกวันสร้างเงื่อนไขไม่จับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้ดูถูกดูแคลนนักการเมืองไปทั่วไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ทั้งๆที่พี่นิดเป็นคนหน้าใหม่ที่สุดในเวทีการเมืองและเป็นคนไม่มีประสบการณ์ในการเมือง เจ็ด ในฐานะรุ่นพี่ทางการเมืองขอบอกว่านักธุรกิจบางคนไม่ประสบความสำเร็จทางการเมืองเพราะเอาวิธีคิดแบบธุรกิจมาใช้ในการทำงานการเมืองแต่การเมืองไม่ใช่ธุรกิจนักการเมืองโดยเฉพาะคนจะเป็นผู้นำประเทศต้องสร้างความรักสามัคคีของคนในชาติไม่ใช่สร้างความขัดแย้งหรือสร้างกำแพงใส่กันหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาพี่นิดจะได้เรียนรู้การเมืองอีกแบบผมให้กำลังใจครับขณะที่นายเศรษฐาได้โพสต์ตอบกลับว่าขอบคุณคุณอนุทินที่ให้เกียรติเรียกผมว่าพี่และให้ข้อคิดกับรุ่นน้องทางการเมืองอย่างผมแต่ผมต้องขอแย้งในสิ่งที่คุณหนูบอกว่าผมเปลี่ยนไปเยอะผมยังยืนยันว่าผมเป็นนายเศรษฐาทวีสินคนเดิมที่ไม่โจมตีตัวบุคคลมาโดยตลอดตั้งแต่อยู่ในภาคธุรกิจและผมยืนยันหลักการที่ไม่ว่ายังไงเราต้องพูดเรื่องความหรือการกระทำได้หากการกระทำเหล่านั้นส่งผลลบต่อสังคมในช่วงที่ผ่านมาผมลงพื้นที่ผมสัมผัสถึงความทุกข์ใจของพี่น้องประชาชนด้วยตนเองพวกเขาแสดงความไม่พอใจกับภาพการปล่อยให้เกิดภาพนักเรียนอายุ สิบ ขวบสูบกัญชาหรือการเกิดปัญหายาเสพติดอื่นๆมากขึ้นในชุมชนต่างๆซึ่งเป็นภาพที่ผมและพี่น้องประชาชนจำนวนมากรับไม่ได้และไม่อยากเห็นอนาคตของลูกหลานใช้ชีวิตในบ้านเมืองแบบนี้ผมได้แต่หวังว่าคุณหนูจะเห็นปัญหาที่ประชาชนเห็นเหมือนกับผมที่คุณหนูได้บอกว่านักธุรกิจที่เข้าสู่การเมืองหลายคนไม่ประสบความสำเร็จผมเองในฐานะอดีตนักธุรกิจที่อาสาเข้ามาทำงานการเมืองความสำเร็จของผมคือประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนและการสร้างอนาคตที่ดีเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานผมไม่รู้ว่าความประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จของคุณหนูจะเหมือนกับผมหรือไม่โดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนที่จะไปขัดแย้งกับใครนายเศรษฐาทวีสินเชื่อในการพูดคุยรับฟังเพื่อประโยชน์ที่สูงสุดของพี่น้องประชาชนผมก็พร้อมที่จะขัดแย้งถ้าอาจทำให้เส้นทางทางการเมืองแคบลง เพื่อเปิดกว้างอนาคตให้กับลูกหลานมากกว่าที่จะเกรงใจคนนั้นคนนี้เพื่อเปิดกว้างเส้นทางทางการเมืองแต่ทำให้ทางออกอนาคตของลูกหลานพวกเราแคบลงช่วงนี้โค้งสุดท้ายผมขอให้คุณหนูดูแลสุขภาพเพื่อจะได้ใช้เวลาลงไปพูดคุยกับประชาชนรับฟังเสียงความต้องการของพวกเขาและรอรับฟังฉันทามติจากพี่น้องประชาชนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้พร้อมกันครับเศรษฐาทวีสินคนเดิมเพิ่มเติมคือความหวังของพี่น้องประชาชน
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ